สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Thailand Early News ค่ะ วันนี้นะคะ พบกับดิฉันปารวีวัฒนาและคุณสุภาวดีเนียมทองค่ะ
ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวในช่วงของเช้าวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ วันอาสาฬหบูชา และวันที่ สิบหก กรกฎาคม เป็นวันเข้าพรรษาค่ะ ในเรื่องนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยถึงรายละเอียดของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และการที่จะปฏิบัติตัวในช่วงของวันเข้าพรรษา กับพระครูวิสุทธิ์กาญจนกิจเจ้าอาวาสวัดถ้ำเนรมิต เจ้าคณะตำบลแม่กระบุง อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ นมัสการค่ะหลวงพ่อค่ะ
นมัสการค่ะ
เจริญพรคุณสุภาวดี
ค่ะ
คุณ
ปารวีค่ะ
ปรวีผู้ดำเนินรายการและขอเจริญพรท่านผู้ชมรายการผู้มีบุญทุกท่าน
ค่ะ
ค่ะ หลวงพ่อคะ ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ค่ะ เป็นวันอาสาฬหบูชา เยาวชนคนไทยค่ะ บางท่านเด็กบางคนยังไม่รู้ว่าวันอาสาฬหบูชามีความสำคัญอย่างไรกับทางพระพุทธศาสนาค่ะ ในเรื่องนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
เจริญพรนะจ๊ะ ก็ วันสำคัญที่เราถือว่าเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนาด้วยกันเนี่ยก็มีสามวันด้วยกันนะจ๊ะก็คือวันวิสาขบูชา อย่างนี้นะจ๊ะก็เป็นวันที่เรา ยกย่องให้ว่าเป็นวันพระพุทธเจ้าเพราะว่าเป็นวันประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน เป็นวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะจ๊ะ ส่วนวันที่สองนั่นก็คือวันมาฆบูชาวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม อันนี้เราถือว่าเป็นวันพระธรรมเพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ประกาศหลักการในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ว่าต้องไม่ว่าร้าย ไม่ทำร้ายไม่ฆ่าไม่ว่าร้ายไม่ทำลายนะจะให้พระภิกษุสงฆ์สาวกเนี่ยใช้เป็นแม่บทในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา วันสำคัญวันที่สามก็คือวันอาสาฬหบูชาซึ่งเราก็มักจะเรียกกันว่าเป็นวันของพระสงฆ์
ค่ะ
รูปแรกที่เกิดขึ้นในโลกนะจ๊ะ <coughs> วันนี้เนี่ยเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงธรรม แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าหลังจากที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้แล้ว มีพระพุทธและก็มีพระธรรมเกิดขึ้น วันนี้เองซึ่งเป็นวันที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นในโลกเพราะว่าพระอัญญาโกณฑัญญะได้มีดวงตาเห็นธรรมนะจ๊ะบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน วันนี้จึงเป็นวันสำคัญแล้วก็เป็นวันที่พระรัตนตรัยครบสาม แต่เดิมมีแค่สองรัตนะนะจ๊ะก็คือมีพระพุทธแล้วก็มีพระธรรมแต่วันอาสาฬหบูชานี้เนี่ยเป็นวันที่พระอัญญาโกณฑัญญะได้มีดวงตาเห็นธรรม ด้วยการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะจ๊ะที่ว่าด้วยที่สุดสองอย่างก็คือสิ่งที่ไม่ควรเสพ คือกามสุขาริกานุโยคคือความเพลิดเพลินในกามคุณ แล้วก็อัตตกิลมัฏฐานุโยคคือการทรมานร่างกายให้ได้รับความลำบากมีการทรมานตนในรูปต่างๆนะจ๊ะให้เกิดอันตรายเกิด ความทุกข์ยากก็ด้วยหวังว่าจะได้บรรลุธรรมขั้นสูง แต่พระเจ้าบอกว่าทางนั้นน่ะไม่ใช่ทางที่จะบรรลุมรรคผลนะจะต้องดำเนินทางสายกลางคือมัชฌิมาปฏิปทาด้วยการตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติชอบสำรวมในศีลนะจ๊ะทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา แล้วก็ดำเนินจิตเข้าไปสู่ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดที่กลางตัวนะจ๊ะก็จึงบรรลุธรรม ก็เกิดเป็น พระสงฆ์รูปแรกของโลก คือพระอัญญาโกณฑัญญะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรง ประทาน การบวชให้ที่เราเรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา โดยท่านกล่าวว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดทำอันเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์ ทำที่สุดแห่งทุกข์ให้สิ้นเถิด นะจ๊ะหรือว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดทำอันเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์อย่างนี้ ก็จีวรที่เกิดขึ้นด้วยฤทธิ์บาทและจีวรก็จะเกิดขึ้นและก็คลุมแม้บวชวันแรกก็มีพรรษาเหมือนกับผู้ที่บวชร้อยพรรษา อันนั้นก็เป็นพระ พุทธานุภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ผู้ที่ มีบุญนะจ๊ะที่จะได้รับการอุปสมบทด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา ฉะนั้นวันนี้เนี่ยชาวพุทธเราก็จึงถือว่าเป็นวันที่สำคัญ ที่ยิ่งใหญ่วันหนึ่งที่เรามาประชุมพร้อมกัน ก็มาเวียนเทียนนะจ๊ะมาทำทานรักษาศีลมาเจริญภาวนาแล้วก็ตั้งใจฟังธรรมเหมือนครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ทรงแสดงธรรม แล้วก็ พุทธสาวกนี่ก็มีดวงตาเห็นธรรม
ค่ะ
นะจ๊ะ
แล้ววันเข้าพรรษาล่ะคะหลวงพ่อคะเหตุใดมีความเป็นมาอย่างไรแล้วเกิดขึ้นพร้อมๆจะจัดคู่กับวันอาสาฬหบูชาเลย
เจริญพร
มีความประวัติความเป็นมาอย่างไรคะ
ก็สืบเนื่องมาจากชาวพุทธเนี่ยก็ ในสมัยพุทธกาลยังไม่ได้กำหนดวันเข้าพรรษาขึ้นก็มีพระภิกษุสงฆ์ท่านก็เที่ยวจาริกไปแสวงหาที่สงบ แล้วก็เดินไปเหยียบย่ำข้าวกล้าต่างๆ บางครั้งก็ป่วยจีวรต่างๆก็เสีย ขาดบ้างอะไรต่างๆ ก็มีผู้ไป กล่าวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเนี่ยแม้ศาสนาอื่นเนี่ยก็ยังหยุดในช่วงระหว่างการฝนคือฤดูฝน แต่สาวกของพระผู้มีพระภาคเนี่ยยังเที่ยวไปอยู่เพราะฉะนั้นก็จะเกิดอันตรายต่างๆทั้งเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็เหยียบข้าวกล้าในนาเสียหาย จึงขอให้ พระภิกษุสงฆ์เนี่ยได้หยุดพักในระหว่างพรรษา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ประกาศกำหนดให้มีการเข้าพรรษาเกิดขึ้นเพื่อที่ว่าจะได้เป็นโอกาสที่พระภิกษุจะได้ใกล้ชิดกับอุปัชฌาย์อาจารย์ได้ศึกษาธรรมะ แล้วก็พุทธศาสนิกชนทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นช่วงโอกาสที่ดีที่จะได้ตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมตั้งใจอุปถากอุปถัมภ์เมื่อพระมาอยู่กันเป็นจำนวนมากตอนนี้ก็ไม่ต้องไปแสวงหาพระในการที่จะทำบุญแต่ว่าได้มาตักบาตรทำบุญเมื่อพระมาอยู่ประชุมพร้อมกันแล้วก็ได้ ศึกษาธรรมได้ฟังธรรมจากพระคุณเจ้าที่ท่านจะได้มีเวลาในการที่จะอบรมสั่งสอนควบคู่กับการศึกษาปฏิบัติของท่านไปด้วยฉะนั้นในฤดูเข้าพรรษานี้จึงถือว่าเป็นคุณภาพของพระอย่างยิ่งทีเดียว
ค่ะ
เหมือนกับว่าท่านได้มาชาร์จแบตเตอรี่นะจ๊ะในช่วงเวลา สิบสอง เดือนเนี่ย สามเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีคุณภาพเพราะได้ประพฤติวัดปฏิบัติอุปถากครูบาอาจารย์แล้วก็ได้ศึกษาธรรมะได้ปฏิบัติ ของคณะสงฆ์ไทยเราก็จะมีการสอบนะจ๊ะที่เราเรียกว่าสอบนักธรรม
ค่ะ
ช่วงบาลีก็มีการศึกษาบาลีแต่ว่าช่วงการสอบนักธรรมอันนี้เราถือว่า พระภิกษุสงฆ์ต้องศึกษาต้องเรียนแล้วก็ต้องมีการสอบเพื่อเป็นการวัดผล อันนี้เป็นการที่เพิ่มพูนคุณภาพให้แก่พระภิกษุสงฆ์แล้วก็แก่พระพุทธศาสนาไทยอีกด้วย
ค่ะ
เจริญพร
ค่ะแล้วเรื่องของในเรื่องของประเพณีแห่เทียนพรรษาล่ะคะประชาชนชาวไทยเองในทุกๆจังหวัดจะมีกิจกรรมในเรื่องของการแห่เทียนเข้าพรรษาให้บุญอย่างไรบ้างคะแล้วก็มีที่มาอย่างไรในเรื่องของการที่ประชาชนจะได้มาร่วมกันแห่เทียนในครั้งนี้ค่ะ
เจริญพรนะจ๊ะ การแห่เทียนเข้าพรรษาก็เป็นการถวายประทีปโคมไฟเพราะว่า ในสมัย โบราณเราก็ยังไม่มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอย่างนี้นะจ๊ะก็ส่วนใหญ่ก็จุดจุดคบไฟบ้างถวายเทียนพรรษาอะไรต่างๆก็จะเป็นประโยชน์ต่อพระภิกษุที่ท่านจะได้ประกอบศาสนกิจกระทำพิธีกรรมต่างๆในโรงพระอุโบสถหรือว่าจะได้ศึกษาจะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมการแห่เทียนเข้าพรรษาก็เป็นอริยประเพณีหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ดีงามที่จะหล่อหลอมเอาพุทธศาสนิกชนเนี่ยได้มากระทำพิธีกรรมร่วมกันเป็นการ ยก ศรัทธายก จิตยกใจของท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเนี่ย ให้มีความปีติมีความเบิกบานเพราะว่าถ้าเราจะนับถือแล้วเราจะรักษาไว้แต่แก่นของพุทธศาสนาเนี่ยบางครั้งก็จะยากไป แต่ว่าถ้ามีในส่วนของพิธีกรรมที่เป็นเรื่องของบุญกุศลเป็นความปลาบปลื้มใจและเป็นวัฒนธรรมที่ดีงาม สาธุชนญาติโยมทั้งหลายก็สามารถที่จะเข้าถึงในการที่จะมาเข้าวัดฟังธรรมแล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรมมีดวงตาเห็นธรรมอย่างนี้ก็จะง่ายขึ้นนะจ๊ะ
ค่ะ
เจริญพร
ค่ะแล้วในเรื่องของการปฏิบัติธรรมล่ะคะประชาชนชาวไทยและพุทธศาสนิกชนค่ะจะร่วมปฏิบัติธรรมเนื่องในโอกาสเทศกาลสำคัญของวันในพระพุทธศาสนาด้วยวิธีการใดบ้างคะ
เจริญพร โดยหลักของการสั่งสมบุญนะจ๊ะก็เริ่มตั้งแต่การทำทานซึ่งเราก็กระทำกันอยู่ โดยปกติก็คือการตักบาตรทุกวันนะจ๊ะแต่ถ้าในวันพระเนี่ยเราก็เตรียมตั้งแต่เช้าอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวนะจ๊ะเตรียมตัวที่จะมาวัด เมื่อเดินทางมาวัดเราเตรียมอาหารมาเพื่อที่จะร่วมเลี้ยงพระ เริ่มต้นตั้งแต่การทำทาน แล้วก็สมาทานศีลนะจ๊ะแล้วก็สวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาซึ่งปัจจุบันเดี๋ยวนี้หลายๆวัดเนี่ยก็ท่านก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัตินะจ๊ะก็คือการสอนเพราะว่าสอนเวลาอื่นเนี่ยก็อาจจะไม่สะดวกแต่สอนในวันพระนี้นอกจากแสดงธรรมแล้วเนี่ยก็จะมีแบ่งเวลาหรือว่าบางวัดนี่ก็จะถือเวลาช่วงเช้าซึ่งญาติโยมมาเยอะหรือว่าบางท่านเนี่ยมาทำบุญแล้วจะต้องมีเวลาไปทำอย่างอื่นเนี่ยก็จะแสดงธรรมในช่วงเช้าแต่ช่วงบ่ายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ซึ่งในทางพุทธศาสนาเนี่ยต้องถือว่า บุญในพุทธศาสนาจะมีด้วยกันทั้งหมดสามระดับนะจ๊ะตั้งแต่การทำทานนี่ถือเป็นบันไดขั้นแรกการรักษาศีลเป็นบันไดขั้นกลางการเจริญสมาธิภาวนานี่ถือเป็นว่าเป็นบันไดขั้นสูงสุดซึ่งเราก็ได้ดำเนินรอยตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้พระองค์จะเรียนจบสิบแปดปริญญานะจ๊ะสิบแปดสาขาแล้วก็อยู่ใน
ค่ะ
ราชนิกูลที่สูงสุดแล้วเนี่ยเมื่อพระองค์ต้องการความสุขความสำเร็จความเจริญที่สุดของชีวิตก็ทรงออกบวชด้วยการเจริญสมาธิภาวนา ความที่พระองค์ได้เข้าถึงความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือการเจริญสมาธิภาวนานี่เองนะจ๊ะ คือทำใจให้สงบแล้วก็ ทำใจให้เป็นสมาธิเมื่อใจดำเนินเข้าสู่เส้นทางสายกลางอันนี้บุญกุศลก็จะเกิดนะจ๊ะในระดับต่างๆไม่ว่าจะเป็นเข้าถึงกายภายในเข้าถึงกายธรรมพระอรหันต์ ดังนี้เป็นต้นเจริญพร
ค่ะ ค่ะและสำหรับข้อห้ามของพระภิกษุสงฆ์ค่ะในช่วงของวันเข้าพรรษาที่มีข้อห้ามไม่ให้พระภิกษุสงฆ์ปฏิบัติในเรื่องใดบ้างคะ
เจริญพรนะจ๊ะก็ห้ามไปแรมราตรีที่อื่นนะจ๊ะแม้แม้ว่า <coughs> ในช่วงพรรษาเนี่ย
ค่ะ
ถือว่า ไปก็ต้องกลับมาก่อนอรุณขึ้นคือก่อนพระอาทิตย์ขึ้น นะจ๊ะมีเหตุจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปอะไรต่างๆเพื่อที่ให้พระภิกษุเนี่ยได้ มีเวลาในการศึกษาในการประพฤติปฏิบัติธรรมแต่ก็มีเหตุอนุญาต ว่าถ้าจำเป็นจริงๆเช่นอุปัชฌาย์อาจารย์ป่วยเนี่ยอันนี้ไปเพื่อที่จะไปอุปถากไปดูแลภิกษุ มีความกระสันจะสึกไปเพื่อระงับหรือไปเพื่อให้กำลังใจทายกมีศรัทธาถวายไทยธรรมนะจ๊ะอันนี้ ก็สามารถที่จะไปเพื่อรับ ไทยธรรมเพื่อเป็นการฉลองศรัทธาหรือว่ามีภัยต่างๆเช่นโจรปล้น น้ำท่วมอะไรต่างๆที่เป็นอันตรายอันนี้ก็อนุญาตให้ ไปจำพรรษาที่อื่นได้นะจ๊ะแต่ว่าในกรณีที่ ไปชั่วคราวเนี่ยไปได้ไม่เกินเจ็ดราตรีนะจ๊ะอันนี้ถือว่าพรรษาไม่ขาด
ค่ะ ค่ะ
เจริญพร
นั่นก็เป็นข้อห้ามของพระภิกษุสงฆ์นะคะแต่ช่วงหน้าค่ะเราจะมาพูดถึงพุทธศาสนิกชนค่ะในข้อปฏิบัติของในเรื่องของการรักษาศีลในช่วงของวันเข้าพรรษาค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงของสนทนา Thailand Early News ค่ะ เมื่อสักครู่เราพูดทิ้งท้ายในเรื่องของวันเข้าพรรษาค่ะ ซึ่งชาวไทยทุกคนที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะคะ จะร่วมกันหล่อเทียน บางท่านอาจจะทราบว่าอยากจะทราบว่าการหล่อเทียนค่ะ ให้อานิสงส์ในเรื่องของบุญกุศลอย่างไร ในเรื่องนี้ต้องเรียนถามหลวงพ่อค่ะ ว่าการหล่อเทียนพรรษานี่จะให้ผลดีและอานิสงส์กับชีวิตผู้หล่ออย่างไรบ้างคะ
เจริญพรนะจ๊ะ โดยวัตถุประสงค์ของการหล่อเทียนก็มีความตั้งใจว่าจะให้พระภิกษุได้ใช้ในการประกอบ ศาสนกิจประกอบพิธีกรรมหรือการศึกษาเล่าเรียนในระหว่างพรรษานะจ๊ะ วัตถุประสงค์ก็คือให้ความสว่างในการ ขจัดความมืด ในยามค่ำคืน เพราะฉะนั้นอานิสงส์ของผู้ที่ถวายเทียนพรรษาอันนี้ก็แน่นอนเป็นการบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็ให้ความสว่างรวมทั้งเป็นการสนับสนุนส่งเสริมเรื่องการศึกษาเรื่องการประกอบศาสนกิจ ก็จะทำให้ผู้ที่ถวายเนี่ยได้อานิสงส์ก็คือมีโภคทรัพย์บริบูรณ์นะจ๊ะแล้วก็จะเป็นผู้ที่ เมื่อไปที่ไหนเนี่ยก็จะได้รับ ความปลอดภัยความสว่าง ไม่ ตกไปในที่กันดารหรือที่มืดโดย อานิสงส์ก็จะได้มีดวงตาสุขใสนะจ๊ะอันนี้ชัดเจนเลยว่า ผู้ที่ถวายเทียนพรรษาเนี่ยจะมีดวงตาสุขใสไม่สายตาสั้นมืดมัวมืดมนอนตการต่างๆและโดยที่สุดที่สุดในจะภพชาติสุดท้ายก็จะได้มีทิพจักขุญาณก็คือมีตาทิพย์นั่นเองเหมือนพระอนุรุทธะหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้ท่านประกอบเหตุก็ด้วยการถวายประทีปโคมไฟหรือให้แสงสว่าง แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือจะสนับสนุนให้มีดวงปัญญาเป็นเลิศรู้แจ้งแตกฉานใน พระธรรมวินัยได้ง่ายด้วยเจริญพร
ค่ะ ปัจจุบันนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไปจากการที่ถวายเทียนพรรษาเปลี่ยนมาเป็นหล่อนีออน ในเรื่องนี้ค่ะ ท่านหลวงพ่อมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
เจริญพร ก็มีวัตถุประสงค์เดียวกันนะจ๊ะเพราะว่าปัจจุบันนี้แม้ว่าในโบสถ์ในหลายๆที่เนี่ย บางที่ก็ก็ไม่นิยมที่จะจุดธูปกันแล้วด้วยซ้ำไปเพราะว่าบางคนก็แพ้แล้วก็อากาศนะจ๊ะบางที่ก็เกิด อัคคีภัยอะไรต่างๆเพราะว่าเทียนลงไปไหม้พรมไหม้อะไรต่างๆเดี๋ยวนี้ ยุคสมัยเปลี่ยนความเจริญมาแต่วัตถุประสงค์เดียวกันก็คือให้ความเจริญให้ให้ความสะดวกสบายในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนนะจ๊ะก็มีอานิสงส์ มีประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยเหมือนกันกับการถวายเทียนพรรษาเจริญพร
ใน ในเรื่องของการรักษาศีลล่ะคะหลวงพ่อคะการรักษาศีลปัจจุบันนี้ในช่วงของเข้าพรรษาประชาชนก็จะร่วมในการรักษาศีลศีลข้อใดคะที่ประชาชนสามารถที่จะนำมาปฏิบัติในช่วงของการรักษาศีลได้ค่ะ
เจริญพร ถ้าพูดถึงศีลนะจ๊ะก็จะเห็นถึงว่าความมหัศจรรย์ก็คือ มีความสำคัญอันยิ่งใหญ่เป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยของความเป็นมนุษย์หรือของการเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะว่า มนุษย์เราแตกต่างจากสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ประเสริฐ การที่เป็นผู้ประเสริฐก็เพราะว่ามีจิตใจสูง
ค่ะ
การที่มีจิตใจสูงนั้นก็คือมนุษย์เนี่ยมีพื้นฐานเลยก็คือการรักษาศีลห้านะฮะไม่
ค่ะ
เอ่อ อันที่หนึ่งคือไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนนะจ๊ะอันที่สอง ก็คือไม่รักทรัพย์ อันที่สามไม่ประพฤติผิดในกามอันที่สี่คือไม่พูดปด อันที่ห้าก็คือไม่เสพเครื่องดองของเมามีสตินะจ๊ะ เพราะว่าเราดังเราจะเห็นได้ว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ย มักจะฆ่ากันเป็นปกติเช่นเสือหมีสุนัขอะไรต่างๆถ้าเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย ความเป็นมนุษย์คือหนึ่งต้องไม่ฆ่า การที่สองคือการรักทรัพย์เวลาเราให้อาหารเนี่ยให้อาหารสุนัขให้อาหารแมวอะไรต่างๆก็ตามที
ค่ะ
เราจะเห็นว่าแม้มีมากมายเนี่ยแต่เขาก็ไม่แบ่งปันเขาก็เบียดเบียนกันบางทีถึงฆ่ากัน ประการที่สามคือ เอ่อไม่ประพฤติผิดในกามหรือไม่ล่วงประเวณีที่ไม่ใช่คู่ครองของตนเราจะเห็นว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยถึงฤดูผสมพันธุ์เนี่ย
ค่ะ
บางทีเขาทะเลาะเบาะแว้งกันบางทีเขา แย่งคู่ครองกันบางทีก็ไม่เลือกแม้แต่ว่าผู้ให้กำเนิดของตัวเองนี่เป็นสัตว์ทั้งหลายแต่ถ้าเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยเราก็สำรวมในเรื่องของ เอ่อเฉพาะคู่ครองของตนเองนะฮะประการที่สี่ก็คือมีเอ่อวาจาสัตย์หรือว่าเอ่อไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ
ค่ะ
อันนั้นคือความซื่อตรงนั่นเองที่ก็บอกว่าเกิดเป็นคนแล้วต้องมีวาจา เชื่อถือได้หรือเป็นคนเชื่อถือได้แต่สัตว์ทั้งหลายนี่ก็จะไม่มีความสัตย์ต่อกันมีความหวาดระแวงจะปดต่อกันหรือว่าหลอกลวงกันเพื่อผลประโยชน์ของตนเองอันนี้ถ้าเราเป็น คนแล้วเนี่ยเราก็จะต้องรักษาศีลข้อนี้ให้ครบถ้วนด้วย ประการที่ห้าก็คือความมีสติ <coughs> สัตว์ทั้งหลายเนี่ยแม้ว่าตัวจะใหญ่นะจ๊ะแต่ว่าสติในการที่จะนำเรี่ยวแรงของตนไปทำความดีอันนี้ น้อยหรือว่าแทบจะไม่มี ดังนั้นจะเห็นว่าไม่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 มีช้าง หรือว่าไม่มีสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยที่เอาอาหารไปเลี้ยงพ่อแม่ตัวนะจ๊ะ
ค่ะ
มีแต่มนุษย์เท่านั้นแหละที่รู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็สามารถที่จะประคับประคองแต่สติทั้งหลายเนี่ยจะเสียไปเมื่อสุราเข้าไป ในร่างกายแม้เพียงแก้วเดียวก็อาจจะทำให้ตนเองเนี่ย เอ่อเป็นคนหยาบคายหรือว่าถึงแม้กับ ขาดสติทำร้ายผู้บังเกิดเกล้าก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นศีลทั้งห้าข้อนี้จึงเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะจ๊ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเขาถือว่าเป็นมิเตอร์วัดความเป็นคน
ค่ะ
ถ้าขาดศีลไปข้อหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสัตว์ไป ยี่สิบ
ค่ะ
สองข้อก็เป็นคนแค่ หกสิบ เป็นสัตว์ไป สี่สิบ อันนี้เขี้ยวเริ่มงอกหางเริ่มออกแล้ว ถ้าขาดศีลสามข้อก็เป็นคนแค่ สี่สิบ เป็นสัตว์ไป หกสิบ อันนี้เขี้ยวเป็นศอกหางเป็นวาแล้ว
ค่ะ
นะฮะถ้าห้าข้อไม่เหลือเลยก็หมดคนก็บอกคนประเภทนี้ไปแลกสุนัขบ้านใครเขาไม่แลกเขาเสียดายสุนัขเขาเพราะว่าอันตรายนะจ๊ะฉะนั้นศีลจึงเป็นพื้นฐานเป็นความมหัศจรรย์ของชีวิตมนุษย์ทั้งสิ้นเลยความเจริญในทุกๆด้านเนี่ยต้องอาศัยพื้นฐานของศีลที่จะประคับประคองตัวเราเนี่ยจะเป็นการยกระดับแล้วก็พัฒนาคุณธรรมอื่นๆจึงมีคำกล่าวว่า <coughs> ศีลเป็นเบื้องต้นเป็นที่ตั้งเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวงบุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้วจะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริตจิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าอย่างลงมหาสมุทรคือนิพพานนะจ๊ะฉะนั้นใครก็ตามเนี่ยเมื่อได้ตั้งใจรักษาศีลอย่างดีแล้วเนี่ยจะเป็นการยกระดับแล้วก็จะพัฒนาคุณธรรมความดีต่างๆดังเราจะเห็นว่าพิธีกรรมต่างๆในทางพุทธศาสนาก็ตามในทางบ้านเมืองก็ตามเมื่อเราจัดประกอบพิธีกรรมที่เกี่ยวกับ ทางพุทธศาสนาเนี่ย ประการแรกเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือการอาราธนาศีลพระจะต้องให้ศีล
ค่ะ
กิจกรรมอย่างอื่นการสวดมนต์หรือว่าการทำอย่างอื่นอาจจะลดหย่อนลงไปได้หมดนะจ๊ะจะเอาบทนี้บทนั้นจะเอาขั้นตอนนี้ขั้นตอนนั้นแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการอาราธนาศีล เพราะว่าศีลเนี่ยเป็นเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ทุกคนได้มาร่วมกันด้วยความสมัครสมานสามัคคีด้วยความบริสุทธิ์และก็ด้วยความดี จึงเป็นพื้นฐานที่จะรองรับคุณธรรมความดีและก็กุศลธรรมทั้งหลายให้เจริญงอกงาม เจริญพร
หลวงพ่อคะ ประชาชนพุทธศาสนิกชนที่จะเข้ารับการรักษาศีลในช่วงของเข้าพรรษาต้องมีการ ภาวนาตัวไหมคะในการรักษาศีลในครั้งนี้
เจริญพรนะฮะก็ปกติถ้าเราไปวัดอันนี้เราก็จะไปสมาทานศีลที่วัด นะจ๊ะโดยช่วงเช้าเนี่ยถ้าสาธุชนมาเยอะก็จะสมาทานโดยรวมส่วนใหญ่ก็จะเป็นศีลห้า แต่ว่าในช่วงสายหรือช่วงบ่ายเนี่ยก็อาจจะสมาทานศีลแปดหรือศีลอุโบสถ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าศีลอุโบสถนั้นถือว่าเป็นศีลของการประพฤติพรหมจรรย์ ผู้ที่สมาทานก็จะต้องอยู่หรือเข้าจำอุโบสถแปลว่าเข้าจำ ต้องปฏิบัตินะจ๊ะก็มีศีล ที่ต่างกันก็คือศีลข้อสาม จากกาเมสุมิจฉามิจฉาจารนี่เป็นการประพฤติพรหมจรรย์นะจ๊ะแล้วก็เพิ่มข้อหกก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการ ไม่ทานอาหารหลังเที่ยง นะจ๊ะหลังเที่ยงแล้วไปแล้วก็ไม่ทัดทรงประดับตกแต่งด้วยดอกไม้ของหอม และข้อสุดท้ายก็คือ เอ่อ ไม่นอนบนที่นอนสูงใหญ่นะจ๊ะ เจริญพร
ค่ะ เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะ อยากให้หลวงพ่อให้พรกับพุทธศาสนิกชนในช่วงของการเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชา รวมถึงข้อควรปฏิบัติของพุทธศาสนิกชนด้วยค่ะ
เจริญพรจ้ะ <coughs> ก็ถือว่าพรหรือว่าคุณธรรมที่ดีนะจ๊ะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านให้ ไว้ก็คือแนวทางเรื่องของการนำเอาคุณธรรมความดีต่างๆเหล่านั้นไปปฏิบัติให้เกิดขึ้นในตนนะจ๊ะ พรหรือคุณธรรมความดีเหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็นอานิสงส์จะสนับสนุนส่งเสริมให้กับตนเองและครอบครัวและบุคคลทั้งหลายเนี่ยให้มีความเจริญรุ่งเรือง โดยหลักของพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ก็เราก็มีหลักปฏิบัติว่า ตั้งใจในการทำทานนะจ๊ะทานเนี่ยจะทำให้เราอุดมสมบูรณ์ให้มีโภคทรัพย์บริบูรณ์ให้มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นพื้นฐานที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เรามีเวลาหรือเรามีเสบียงในการที่เราจะรักษาศีลเมื่อเรารักษาศีลได้ดีแล้วเนี่ยเราจะมีตบะธรรมจิตใจของเราก็จะเยือกเย็น สงบ ผ่องใสมีความบริสุทธิ์ขึ้นก็จะเป็นพื้นฐานให้เราได้เจริญสมาธิภาวนาให้จิตใจของเราตั้งมั่นแล้วก็ให้เราเนี่ยสามารถดำเนินเข้าสู่คุณธรรมภายใน บรรลุธรรมในระดับต่างๆได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นในช่วงของวัน ใกล้วันอาสาฬหบูชาแล้วก็ใกล้ของวันเข้าพรรษาเนี่ยพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็นิยมที่จะตั้งใจในการที่จะ นำพาตนเองบุตรหลานและก็หมู่คณะทั้งหลายเนี่ยไปประพฤติปฏิบัติธรรมนะจ๊ะไปทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา ก็บอกว่าข้างนอก บนท้องฟ้าก็สว่างด้วยแสงจันทร์นะจ๊ะ ของเราพุทธศาสนิกชนเราก็สว่างด้วยแสงธรรมก็คือไปศึกษาไปประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตเราแล้วก็เพื่อความผาสุกแห่งหมู่และก็มวลมนุษยชาติโดยรวมเจริญพร
ค่ะ นั่นก็เป็นแนวทางและก็ข้อปฏิบัติในการรักษาศีลในช่วงของวันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชาค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพระครูวิสุทธิ์กาญจนกิจ เจ้าอาวาสวัดถ้ำเนรมิตเจ้าคณะตำบลแม่กระบุงอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เจริญพร
ค่ะ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Thailand Early News ของเราในเช้าวันจันทร์วันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมค่ะ วันนี้ดิฉันคุณสุภาวดี และทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ